สวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับ อาจสิมืดๆ จักหน่อย เพราะว่าเป็นเวลาตี 2 นะ หลังจากที่ 5 ทุ่ม 6 ทุ่ม เที่ยงคืน ตี 1 บ่แม่นเนาะ 5 ทุ่ม 6 ทุ่ม 6 ทุ่มแล้วก็ตี 1 ตี 2 มื้อนี้ก็ออกกำลังกายยามดึก 3 ชั่วโมงครับ คืนที่ดาวเต็มฟ้า ฉันจินตนาการว่าฝนจะไม่ตกนะครับ หลังจากนั้นก็มืดฟ้ามัวดินมา มันเป็นปกติของหน้าฝนครับ ผมบ่ซีเรียส แต่ก็ลางคนเขาก็สิแล่นหยอดก็สิทันได้อยู่ครับ กว่าน้ำมันสิเข้ามาในอันนี้หลายเนาะ กว่าน้ำมันสิเข้าโปะหลายก็สิพอได้อยู่ ก็สิได้แบบแหลวๆ แหน่จักหน่อย แต่ก็ถือว่าได้พี่น้อง แต่ผมก็ชิลๆ ครับ บ่หยอด กลับมาอาบน้ำนอนสบายใจครับผม สิบ่สบายใจตอนบ่มีเงินใช้พู้นล่ะพี่น้อง อันนี้ยังบ่รู้สึกเนาะ เปียกปานหมาตกน้ำพี่น้อง ยังบ่ได้จักมีดอยู่สวนผม ก็จะได้มีดนี้มีดแรกอะ กรีดได้ประมาณครึ่งสวนครับ ก็ประมาณ โอ้ ยังบ่ฮอดครึ่งนะ ครึ่งของ 950 ครับ น่าสิได้ประมาณ 400 พี่น้อง กรีดน่าสิได้ประมาณ 400 ต้น แล้วพี่น้องก็บ่มีหยังเฮ็ด ฝนตก ก็เลยมาอัดคลิปเล่นซื่อๆ นี่แหละครับ ผู้ใดเจอปัญหานี้แน่ก็ปกติเนาะ สวนยาง ชาวสวนยาง แล้วพี่น้อง พ้อกันคลิปต่อไป ผมก็สิ มันบ่เห็นหยังเนาะพี่น้อง มืดอื้อคืออยู่ คือจั่งฟังเสียงคนเว้าซื่อ อันนี้ผมมาฮอดเฮือนแล้วล่ะ พ้อกันคลิปต่อไป สวัสดีครับ